อะไรนะเฮียแมวแปแมวแปแมวแปฮาตับทายมากเลยนะมึงจะย็นแมคุยกันเฮียอะไรกัะเสียงโคตดดังเจ้าเจ้าเจ้าหรือว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้ไอ้เี อ m น o s o อ r y สอรน้รไงงรรรรนรรรรรรอรรรรรรรมรรรรรนรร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 ร ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบ